BENZ_VITO W447 116 CDI อัปเกรดช่วงล่างให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน BENZ_VITO W47 116 CDI ติดตั้งโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน BENZ_VITO W447 116 CDI ติดตั้งโช้ค OZY แบบ sub tank ด้านหลังเพียง 2 ตัว ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้ค OZY Monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถเซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้ตามขนาดของพื้นที่ของกระบอกลูกสูบทำให้ BENZ_VITO W447 116 CDI นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง โช้ค OZY Monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหลังรถ BENZ_VITO W447 116 CDI และเบนซ์ W47 119 หรือ V250D และ BENZ_VITO W639 นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย BENZ_VITO ทุกรุ่นทุกโฉม นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายแก้อาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสารโดยโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โดยคุณสมบัติของโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้ช่วยควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งไปห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายโดยโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน BENZ_VITO W447 116 CDI และ BENZ_VITO ทุกรุ่นทุกโฉม อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ขอแนะนำโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆด้านหลังเพียง 2 ตัว ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง BENZ_VITO W447 116 CDI นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายด้วยโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank คู่กับสปริงเดิมๆ ในรถ BENZ_VITO W447 116 CDI 119 CDI V250D และ BENZ_VITO W639 นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมอร์4x4 บนถนนรามอินทราบริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิด BENZ_VITO W447 116 CDI อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนโดยโช้ค OZY Monotube แบบ sub tank ด้านหลังเพียง 2 ตัวสนใจติดต่อเหมอ4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7